บ้านพักในหมู่บ้านหลวงตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีถูกจัดเตรียมไว้เพื่อเป็นสถานที่กักตัวของนายสราวุธศรีทองแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอุซเบกิสถานและเข้าสู่กระบวนการกักตัวหรือว่า state quarantine ที่กรุงเทพมหานครครบ 14 วันและจะเดินทางกลับมาที่จังหวัดอุดรธานีในวันนี้นะครับ นางสาวเพ็ญนภาเกิดสวยภรรยาของนายสราวุธบอกว่าสามีเดินทางไปทำงานเป็นช่างเชื่อมที่ประเทศอุซเบกิสถานและครบกำหนดสัญญา 1 ปีแต่ว่าไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ก่อนจะรวมตัวกับเพื่อนแรงงานอีกกว่า 100 คนเรียกร้องให้ทางการไทยช่วยเหลือเดินทางกลับประเทศ นางสาวเพ็ญนภาบอกว่าหลังจากที่กักตัวครบ 14 วันเจ้าหน้าที่จะส่งตัวสามีกลับบ้านในจังหวัดอุดรธานีโดยได้รับการยืนยันว่าไม่พบเชื้อโควิด -19 แต่จะต้องมากลับมากักตัวที่บ้านต่ออีก 14 วัน ขณะที่นายธวัชชัยศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีระบุนะครับว่ามีแรงงานในจังหวัดอุดรธานีที่เดินทางกลับจากประเทศอุซเบกิสถานจำนวน 1 คนโดยขณะนี้ได้ประสานให้แรงงานเข้าสู่กระบวนการกักตัวที่บ้านและขอความร่วมมืออย่าเดินทางออกนอกพื้นที่และหากพบอาการผิดปกติก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในทันทีครับ